คือเก่าเหมือนเดิม แนวแนว ผู้เมืองอีกก็ครับ หากินดูแหละครับ โอ้ สุดยอดเลยวะ โอ้เศษขยะคือหลายเนาะพระดาบทเอ้ย ครับครับครับ ว่าไปได้กินหอดเนาะครับเนาะ
ผมจบกศนมต้นและมปลายก็จะบอกเอ่อ พ่อแม่พี่น้องนะครับที่มารับวุฒิแทนหลานลูกหลานมื้อนี้ว่า ได้ดีคือกันนะครับเด้อศิษย์กศนก็ได้ดีนะครับได้เป็นผอ.อยู่ได ศิษย์กศนก็ได้ เอ่ออย่างนี้ครับท่านผู้ปกครองและก็ท่านที่สำเร็จการศึกษาในวันนี้ครับวันนี้การอาชีพห้วยผึ้งมาเนี่ยคือมาบอกเล่า ว่าเรามีภารกิจ นอกจากสอนในระดับปวชและปวสภาคปกติแล้วนะครับ การอาชีพห้วยผึ้งยังมีหลักสูตรอีกหลักสูตรหนึ่งเพิ่นว่าหลักสูตรพระดาบส บาทที่นี่ของเฮานี่มีอยู่สามปีแล้วนะครับปีนี้ปีที่สามครับเป็นรุ่นที่สาม รับคนก็คือไม่จำกัดวุฒิการศึกษาครับที่นี่นะครับ หลักสูตรพระดาบสเนี่ย เพิ่นมีแต่ฟรีกับฟรี ฟรีสุอย่างสุอันสุแนวก็เลยมาบอกกล่าวว่าเอาข้าวไปบอกลูกบอกหลานในเด้อครับ อยาก มีความรู้มีวิชาชีพติดโต ให้มาสมัครเรียนหลักสูตรพระดาบสหลักสูตรพระดาบสนี่เป็นหลักสูตรหนึ่งปีครับ หนึ่งปีเรียนหนึ่งปีตั้งแต่เดือนพฤษภาคมสิ้นเมษาปีถัดไป นะครับ รับทั้งหญิงและชายได้ครับแต่มีนะครับทุกเพศครับ มีที่หลับที่นอนให้มีเตียงมีฟูกมีตู้เสื้อผ้ามีเสื้อผ้าทั้งเสื้อช็อปนะครับเด็กๆใส่อยู่นะเสื้อช็อปเสื้อฝึกงานนะมาโชว์ตัวนะลูกโชว์ตัวนะไปใส่เบอร์ละดารามาดารา
ลุกครับ
เออ นี่เสื้อผ้าให้ฟรีเบิร์ดนี่นี่คือทีมงานพระดาบสตอนนี้มีหกคนนะครับนะ รับหลายอยู่ครับแต่ว่า ผมก็ได้หกคนนี่เสื้อผ้านี่ให้สองตัว กางเกงก็ให้ นะครับรองเท้าก็ซื้อให้ถุงเท้าก็ซื้อให้เสื้อขาวนักเรียนก็มีให้นะครับเรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย อาหารอยู่ฟรีกินฟรีทั้งสามมื้อ กล่อมนอนอย่างดีครับผ้าสวดมนต์ก่อนนอน รับดีปะยัง ตัดผมฟรีดูแลฟรีทุกอย่างนะครับ ก็เลยอยากบอกพี่บอกน้องบอกคุณพ่อคุณแม่ว่ามีลูกมีหลานเนี่ยนะครับ ก็ส่งมาอยู่น้ำซุปผมนะครับเด้อ จากคนขี่ให้ก็กลายเป็นคนรอนะครับอันนี้ตะกี้เป็นตะยานแต่ได้ครับเนี่ยตะกี้เป็นตะยานแต่ได้มาซุมือนี่
หล่อคือหยังหนิ
ว่ามันเสกคาถาใส่ไว้ <laughs> น่ารักครับ กิจวัตรเนี่ยครับจากเคยตื่นบ่ายสองบ่ายสาม ซุมือตื่นจากโมงลูก
ตีห้าครึ่ง
เป็นจังไดครับอยากได้แบบนี้บ่
ถูกครูบังคับ
อยู่เฮือนนี่หลายคนผมเชื่อว่าได้ง่ายเอาแม่นบ่ครับได้เฮ็ดอัน พระเขาไว้ถ้าถวายพร้อมแม่นบ่ครับเออจักได้กินบ่ได้กินแต่มาอยู่นี่กับเขาวเฮ็ดจังไดครับ
เฮ็ดกินเองครับ
มาจ่ายตลาดบ่ครับ
เอง
จ่ายตลาดอยู่บ่ครับ
ใช่ครับ
อยากกินหยังเฮ็ดจังไดครับ
เฮ็ดกินเอา
<laughs> มีให้มาจ่ายตลาดอยู่นี่ครับ สมมุติว่าสิกินหยังเพิ่นสิปรึกษากันปรึกษากันว่าไดก่อน
แลงนี้เฮ็ดหยังกินครับ
<laughs> มื้อแลงสิกินหยังเนาะเพิ่นว่าเพิ่นสิถามกันเด้มื้อแลงสิกินหยังเฮา นั่นแหละคือหน้าที่ของเพิ่นต้องวางแผนว่าสิซื้ออย่างเช่นมื้อแลงสิสิเฮ็ดเอาจักอย่างหนึ่งสิเฮ็ดหยังมื้อแลง
ต้มไก่ครับ
ต้มไก่ต้องวางแผนจังไดครับ
วัตถุดิบครับ
วัตถุดิบก็คือต้องซื้อเครื่องปรุงเขาสิคิดออกเด้แม่นบ่ครับนี่คือการสอนว่าต้องเอ่อต้มไก่ต้องซ่ากำหนึ่งบ่จั่งใด <laughs> นะครับต้องฮู้วัตถุดิบเอ่อเครื่องปรุงนะครับอุปกรณ์ประกอบคือสอนการใช้ชีวิตนะครับตั้งแต่ตื่นนอนตีห้าครึ่งออกกำลังกายจัดเก็บที่หลับที่นอนอยู่เฮือนเฮาเก็บบ่ครับบางเทื่อแล้วโลดนะครับ เพราะฉะนั้นบุคเคลื่อนไว้ทั้งบุคลิกแล้วก็อุปนิสัยทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปนะครับอันนี้ด้วยเขาเรียกว่าด้วยด้วยบารมีพระองค์ท่านเนาะ ศักดิ์สิทธิ์ดีครับว่าแต่เขามาอยู่นี่สิเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยทันทีเลย เปลี่ยนเป็นคนละคนเพราะนั้นก็ อยากบอกว่า เป็นโครงการที่ดีนะครับ ตั้งแต่แปดโมงเช้าเข้าแถวพร้อมหมู่เนาะเข้าแถวเรียนพร้อมหมู่เด้พร้อมหมู่ปวชปวสปกตินะครับจากนั้นเลิกเลิกหลังเลิกแถวก็คือเรียนวิชาเฉพาะอ่าห้าเดือนห้าเดือนแรกคือเรียนวิชาพื้นฐานเด้วิชาสร้างเนาะวิชาพื้นฐานกลยนต์ไฟ เชื่อมตะไบก่อสร้างคือเฮียนสร้างพื้นฐานหูจักใส่เครื่องมือหูจักเอ่อซ่อมพื้นฐานจากนั้นนะครับอีกสามเดือนต่อมาก็คือให้เลือกวิชาที่ถนัด สมมุติอันนี้ตั้งเป้าไว้แล้วสิเลือกหยังในใจครับอีกสามเดือนข้างหน้า
ช่างยนต์ครับ
สิเลือกสร้างยนต์ก็เรียนแต่ยนต์อย่างเดียวเพราะนั้นอีกต่อไปครับอีกสี่เดือนก็คือไปฝึกงาน พอได้วิชาแล้วก็ไปลองวิชานะครับสิพาไปฝึกงานการฝึกงานกันสิมีเงินมีทอง
ส่งฮอนครูไป
ครับได้ค่าเฮียนไปนะครับเราจน
ส่งฮอนครูไป
เราจนอ่าลำโพง ไม่ไม่ความอยากทดสอบได้อยู่ ครับ เดี๋ยวแต่ช่วงขึ้นก็หวังว่า จะได้รับใส่หวังว่าจะได้ดูแลบุตรหลานแทนนะครับเด้อจะได้ก็บอกข่าวให้แน่ จังสี่ครับเวลาบอกให้โทรมา โทรมาแล้วซุมผมสิไปเยี่ยมบ้านแล้วก็สิไปเหย้าเอา คัน ผู้ปกครองหรือว่าไทเฮาเนี่ยเหย้าเนี่ยผมว่าบ่ฟัง ถ้าครูเว้าเนี่ยเขาเชื่อเด้ เนาะโดยธรรมชาติเนาะครับเนาะเออคันครูบอกว่าเฮ็ดอันนั้นนี่นิดหน่อยจื้อจื้อคันแม่บอกนี่ลืมไว้บอกความพร้อมเถียงพร้อมมีเหตุผลหลาย นะครับเพราะนั่นก็คือโทรบอกครับโทรบอกพวกผมก็ได้ถ้ามีถ้าอยากได้เบอร์โทรก็ศูนย์เก้าแปดครับ อ่าคันพบเห็นลูกหลานเพื่อนข้างๆก็บอกได้นะครับมันพ่อเหย้าได้อยู่บักอันนี้ มาเหย้าให้แน่ แต่ผมสิไปเหย้าครับผมสิไปเหย้าเอากล้อมเอา บอกนะครับ อันผู้ใดดื้อๆขี่รถดังๆหันๆเหยียบไก่เหยียบกาคนนั่น บอกในว่าเฮือนหลังนั้นไปเหย้าเนี่ย ผมสิไปเหย้าเด้อ นะครับ ศูนย์เก้าแปด ครับ ศูนย์เก้าแปด ห้าแปดห้า สี่สี่เจ็ดหนึ่ง ครับ สี่สี่เจ็ดหนึ่ง อันนี้ผมผอ.ดาวไทยนะครับ ผอ.ดาวไทยครับ ก็ ยินดีครับ ยินดีที่จะ เอ่อ เข้าไป กล่อม เข้าไปคุย เพื่อเป็นการสร้างโอกาสหรือเปิดโอกาสให้กับเด็กน้อยที่เขาอาจจะเสียโอกาสหรือพลาดโอกาส โดยเฉพาะคนที่มีฐานะค่อนข้างยากจนเนาะครับเนาะ บ่มีเงินเรียนเนี่ย อันนี้เรียนฟรีนะครับ เรียนฟรีมีที่อยู่อาศัยมีอาหารการกินให้อย่างดีนะครับ แล้วก็สามารถส่งต่อเข้าไปประกอบอาชีพในอนาคตได้ ผมอยากบอกว่าผมเสียดายนะครับ รุ่นผมบ่มีเนาะ อ่า รุ่น รุ่นไทเฮานี่บ่มีโรงเรียนจังซี่นะครับ บ่มีหลักสูตรจังซี่นะครับ มีแต่จ้าง มีแต่เสียเงินเรียนนะครับ แต่ว่าซุมื้อนี้ อ่า หลวงนะครับ เพิ่นเห็นความสำคัญของเยาวชนนะครับ เพิ่นก็เลยเปิดหลักสูตรนี้ขึ้นมานะครับ ก็ ขอบคุณหลายๆครับ ทางสกลที่ให้โอกาสพวกผมเนาะ ได้มาบอกมานำเสนอสิ่งดีๆให้พี่ให้น้อง แล้วก็ ฝากไปถึงลูกหลาน ครับ ยินดีต้อนรับครับ แล้วก็ขอบคุณไว้ในโอกาสนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พอยังครู